สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับชาวราศีธนูนะคะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตามภาพเนี่ย ดาวของชาวราศีธนูอยู่ที่ภพพันธุและปุตตะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลังค่ะ ซึ่งเป็นภพที่ดีทั้งคู่นะคะ ส่งผลให้การดำเนินชีวิตในเดือนนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆเรียบๆนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีและไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายเลยทีเดียวค่ะ แถมในเดือนนี้นะคะ ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคแบบฟลุกๆอีกด้วยนะคะ อาจจะมีคนมาให้ของ มีคนพาไปทานข้าว รวมถึงซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ สรุปก็คือจะมีโชคเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูกันถึงเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับการเงินภาพรวมกว้างๆในปีนี้ทั้งปีนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่หาเงินเหนื่อยค่ะ แต่มันจะเป็นการก่อร่างสร้างตัวเป็นการเริ่มที่จะทำให้อนาคตมั่นคงมากขึ้นนะคะ แต่ยังไงปีนี้เนี่ย ภาพรวมเหนื่อยมากๆแน่นอนค่ะ ขออนุญาตสโคปเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีรายรับเข้ามาเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่รายจ่ายที่เข้ามามันก็เยอะชิดกับรายรับเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนอีกเดือนนึงนะคะ ที่จะต้องหมุนเงินกันต่อไปค่ะ ต่อมาค่ะในด้านการงานนะคะ การงานเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เราจะมองเห็นแสงเห็นทางเห็นความหวังนะคะ และอีกทั้งนะคะในเดือนนี้การเจรจาค่อนข้างโดดเด่นมีเสน่ห์ค่ะ ท่านใดก็ตามนะคะที่มีการงานที่ เกี่ยวกับการเจรจาคำพูดการติดต่อการประสานงานนะคะ จะเป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวค่ะ ความรักนะคะในช่วงนี้ความรักคนโสดมีเสน่ห์ดีค่ะ คนมีแฟนก็แฮปปี้มีความสุขนะคะ เป็นช่วงที่ดำเนินไปได้เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ ยกเว้นในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ คนมีแฟนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งทางคำพูด หรือว่าทางอารมณ์กันเล็กน้อยค่ะ แต่จะเป็นช่วงปลายๆเดือนเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ ขออนุญาตพูดซ้ำกันอีกรอบ เรื่องของดาวพฤหัสย้ายค่ะ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หก เดือนด้วยกันเต็มๆค่ะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะ จะทำการย้าย จริงๆย้ายแล้วแหละ แล้วมาอยู่ที่ภพสหัชชะ ซึ่งแปลว่าการเดินทางการติดต่อเพื่อนฝูง การพบปะการเจรจา ส่งผลให้ หก เดือนต่อจากนี้นะคะ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะเดินทางระยะใกล้ๆบ่อยขึ้น มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นในด้านการติดต่อการเจรจา การเข้าสังคมที่มากขึ้น หรือมีสังคมใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ของชาวราศีธนู ส้มก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ